สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของชาวราศีมีนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ ดูจากข้อมูลที่เรามีเนี่ย เหมือนจะเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญสำคัญเยอะเลย
ใช่ครับ โดยเฉพาะจากดาวใหญ่ ๆ ที่เขาย้ายราศีกัน
ค่ะ เราจะมาดูกันว่าดาวเสาร์ ดาวพฤหัส แล้วก็ดาวราหูเนี่ยจะส่งผลกับชาวราศีมีนยังไงบ้าง เพื่อให้เห็นภาพรวมๆเนาะ แล้วก็เป็นแนวทางสำหรับปีหน้า
ครับผม
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยดวงดาวกันเลยดีกว่า
ครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ชาวราศีมีนต้องจับตาดูเลย คือไฮไลท์สำคัญมาก ๆ เนี่ยอยู่ที่ดาวเสาร์หรือเลข เจ็ด นะครับ
ดาวเสาร์เหรอคะ
ใช่ครับ ที่จะย้ายเข้าเข้าราศีมีนเองเลย ซึ่งเป็นภพตนุ หรือก็คือตัวตนของเราโดยตรง
อ๋อ ทับลัคนาเลย
ครับผม การที่ดาวเสาร์เข้ามาเนี่ยเอ่อปกติก็จะกระตุ้นเรื่องความรับผิดชอบ หรือบางทีก็เป็นภาระหนักๆ บทเรียนสำคัญสำคัญที่ต้องเจอ
อืม ฟังดูต้องเตรียมตัวเลยนะคะ
แต่ในขณะเดียวกันนะ ดาวราหูหรือเลข แปด เนี่ย ก็จะย้ายออกจากราศีมีนพอดี
อ้าวเหรอคะ ไปไหนคะ
ซึ่งภพวินาศเนี่ย มันอาจจะหมายถึงเรื่องที่ซ่อนเร้น เรื่องเบื้องหลัง หรืออะไรที่ไม่คาดคิดก็ได้ครับ
น่าสนใจนะคะ มีทั้งดาวเสาร์เข้ามาทับตัว แล้วก็ราหูไปอยู่ข้างหลัง ดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะ แล้วเออดาวพฤหัสล่ะคะ ดาวดีๆ อย่างดาวพฤหัสห้าจะมีบทบาทช่วยอะไรบ้างไหมคะปีนี้
ดาวพฤหัสนี่ก็มีมุมดีๆ หลายช่วงเลยครับ คือช่วงต้นปีนะ ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมไปจนถึงประมาณ สิบสาม พฤษภาคม ดาวพฤหัสจะอยู่ในราศีพฤษภก่อน ซึ่งเป็นภพเอ่อสหัชชะ
สหัชชะคือเรื่องเพื่อน สังคม การติดต่อ
ถูกต้องครับ ช่วงนั้นก็จะส่งเสริมเรื่องการเข้าสังคม การพูดคุยสื่อสาร หรืออาจจะได้เดินทางใกล้ๆบ่อยขึ้น บรรยากาศรอบตัวจะดูคึกคักครับ
เหมือนเปิดโอกาสให้เจอคนใหม่ๆ หรือได้ connection ดีๆ นะคะ แล้วพอหลัง สิบสาม พฤษภาล่ะคะ ดาวพฤหัสย้ายไปไหนต่อ
ครับ ตั้งแต่ สิบสาม พฤษภาคม ยาวไปถึงประมาณ สอง ตุลาคมเลย ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน
ราศีมิถุน
ซึ่งเป็นภพพันธุครับ อันนี้จะเน้นเรื่องในบ้านเลย ครอบครัว ความมั่นคง พ่อแม่หรืออสังหาริมทรัพย์
อ๋อ อาจจะมีเรื่องดีๆ เกี่ยวกับบ้านหรือครอบครัวเข้ามา
ใช่ครับ อาจจะซื้อบ้าน ขายบ้าน หรือความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้น ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ อะไรทำนองนั้นครับ
แล้วเหมือนจะยังไม่หมดแค่นั้นใช่ไหมคะ เห็นว่ามีไปภพปุตตะด้วยช่วงปลายปี
ใช่ครับ ช่วงประมาณ สอง ตุลาคมถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม ดาวพฤหัสจะย้ายอีกที เข้าสู่ราศีกรกฎ ซึ่งเป็นภพปุตตะ อันนี้เป็นช่วงที่ดีเลยนะ ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ โปรเจกต์ใหม่ๆ การลงทุน หรือแม้แต่เรื่องความรักความสุข ความบันเทิง ก็จะดูสดใสขึ้น
ว้าว ช่วงนั้นดูน่าสนุกนะคะ
แต่ว่าพอช่วงปลายปีสุดๆเลย ตั้งแต่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเป็นต้นไป ดาวพฤหัสจะมีโคจรพักครับ หรือที่ดูเหมือนถอยหลังนะครับ
ถอยกลับไปไหนคะ
กลับไปที่ราศีมิถุนอีกรอบ คือภพพันธุ เหมือนการย้ำหรือให้กลับไปโฟกัสเรื่องบ้าน ครอบครัวความมั่นคงอีกทีหนึ่ง
ค่ะ สรุปคือ ดาวพฤหัสก็ดูจะให้คุณหลายด้านเลยนะคะ ทั้งสังคม ครอบครัว ความคิดสร้างสรรค์
ครับผม แต่ตัวแปรสำคัญจริง ๆ ของปีนี้ ผมว่าน่าจะเป็นดาวเสาร์นี่แหละ
ที่บอกว่าจะย้ายเข้าทับราศีมีนโดยตรงใช่ไหมคะ
ใช่ไหมฮะ
อันนี้น่าจะส่งผลชัดเจนกว่า
ชัดเจนมากครับ การโคจรของดาวเสาร์ปีนี้ก็มีรายละเอียดนิดหน่อย คือช่วงต้นปีเนี่ย มกราถึงกลางพฤษภาเขายังอยู่ภพวินาศนะ ราศีกุม
ค่ะ
เขาอาจจะยังเป็นอุปสรรคเงียบๆ หรือเรื่องที่ยังจัดการไม่เสร็จ
ค่ะ
แต่จุดเปลี่ยนเลยคือ สิบเก้า พฤษภาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม ช่วงนี้แหละครับที่ดาวเสาร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนเต็มๆ หรือที่เราเรียกว่าเสาร์ทับหลัก
โอ้ช่วงนั้นเลย
ใช่ครับ ช่วงนี้ชาวราศีมีนจะรู้สึกได้เลยถึงความรับผิดชอบที่หนักขึ้น ภาระหน้าที่ต่างๆ หรือความกดดันให้ต้องจริงจัง จัดระเบียบชีวิตตัวเอง ซึ่งเอ่อมันอาจจะส่งผลถึงสุขภาพกาย สุขภาพใจ ความเครียดได้ง่ายครับช่วงนี้
หมายความว่าชาวราศีมีนต้องเตรียมรับมือกับภาระหนักๆช่วงกลางปีเลย แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ทับตลอดไปใช่ไหมคะ
ไม่ตลอดครับ คือพอถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม ดาวเสาร์จะพักรัก ถอยกลับไปราศีกุมภพวินาศอีกครั้ง ยาวไปถึง สิบห้า พฤศจิกายน
อ๋อ มีช่วงให้พักหายใจหรือกลับไปแก้ปัญหาเก่าๆ
ประมาณนั้นครับ อาจจะได้เคลียร์เรื่องเก่าๆ หรือได้พักผ่อนบ้างก่อนที่ดาวเสาร์จะเดินหน้าปกติในราศีกุมอีกแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะกลับเข้าสู่ราศีมีนจริง ๆ จังๆ อีกทีเนี่ย คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นู่นเลย เพื่อมาสานต่อเรื่องความรับผิดชอบกันยาวๆ
พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ ปีหกแปดนี่มีทั้งโอกาสจากดาวพฤหัส แต่ก็มีความท้าทายความรับผิดชอบหนักๆจากดาวเสาร์ ถ้าให้ลองสรุปผลกระทบเป็นด้านๆแบบเร็วๆแล้วค่ะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพจะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ถ้าดูภาพรวมนะ การงานเนี่ยแน่นอนว่าความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น ต้องมีวินัย อดทนสูง จัดการตัวเองดีๆ
ค่ะ
การเงินมีโอกาสเข้ามาจากเรื่องครอบครัวอสังหาตามอิทธิพลดาวพฤหัสที่เข้าไปอยู่ภพพันธุ แต่ก็ต้องระวังรายจ่ายแปลกๆ เรื่องไม่คาดฝัน หรือเงินที่เกี่ยวกับเรื่องลับๆ เพราะมีทั้งเสาร์ทั้งราหูอยู่ในภพวินาศช่วงหนึ่ง
อืม ต้องรอบคอบเรื่องเงินนะคะ
ใช่ครับ ส่วนความรักช่วงที่ดาวพฤหัสไปอยู่ภพปุตตะ ต่อคอถึงธันวา ก็ดูมีสีสันดีนะ อาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามา แต่ภาพรวมทั้งปีเนี่ย พอมีดาวเสาร์ทับลัคนา มันก็อาจจะทำให้มองความสัมพันธ์ในมุมของความรับผิดชอบ หรือความจริงจังมากขึ้น
ส่วนสุขภาพล่ะคะ อันนี้น่าห่วงไหม
อันนี้สำคัญมากครับ ดาวเสาร์ทับลัคนาเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษเลย ทั้งร่างกายจิตใจ อาจจะเครียดง่าย ป่วยง่าย ต้องหาเวลาพักผ่อน ดูแลตัวเองดีๆ ครับ
แล้วเรื่องโชคลาภล่ะคะ
โชคลาภอาจจะไม่เด่นเท่าไหร่ครับปีนี้ ดูเหมือนจะต้องพึ่งความพยายาม ความอดทนของตัวเองเป็นหลักมากกว่า
ถ้าให้ประเมินเป็นเปอร์เซ็นต์ภาพรวมของปีนี้ล่ะคะ ด้านดีกับด้านที่ต้องระวังคิดว่าประมาณเท่าไหร่คะ
อืม ผมว่ามันค่อนข้างจะก้ำกึ่งนะ อาจจะให้ด้านดีที่มาจากดาวพฤหัส เช่นเรื่องครอบครัว สังคม การสื่อสาร ความคิดสร้างสรรค์ พวกเนี้ยอาจจะสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ส่วนด้านที่ต้องระวัง ต้องจัดการ ต้องรับผิดชอบ ที่มาจากดาวเสาร์เป็นหลัก รวมถึงราหูในวินาศด้วย พวกเรื่องภาระ สุขภาพ เรื่องซ่อนเร้น ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันเป็นปีแห่งการ balance ตัวเองระหว่างการเติบโตภายนอกกับการจัดการภาระภายในนะครับ
ในข้อมูลมีแนะนำเรื่องอัญมณีเสริมดวงด้วยนะคะ เห็นว่ามี amethyst aquamarine แล้วก็ blue lace agate
ครับ Amethyst ช่วยเรื่องสมาธิ ความสงบ การตัดสินใจ Aquamarine ช่วยเรื่องสื่อสาร ความใจเย็น ส่วน Blue Lace Agate นี่ช่วยเรื่องความอ่อนโยน ปรับสมดุลอารมณ์
ก็ดูเป็นกลุ่มที่ช่วยเรื่องความสงบกับอารมณ์นะคะ สอดคล้องกับที่บอกว่าอาจจะเครียดง่าย
ใช่ครับ แต่อย่างที่รู้กันนะครับว่าอัญมณีเป็นแค่ส่วนเสริมกำลังใจเฉยๆ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการกระทำของเราเอง การมีสติ การรับผิดชอบหน้าที่ การพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ซึ่งมันก็ตรงกับสารที่ดาวเสาร์พยายามจะบอกเราในปีนี้แหละครับ คือสร้างความเข้มแข็งจากข้างใน
สรุปแล้วปี สองห้าหกแปด ก็ดูจะเป็นปีที่ท้าทายแต่ก็แฝงโอกาสให้ชาวราศีมีนได้ เรียนรู้เติบโตแล้วก็สร้างฐานที่มั่นคงให้ตัวเองจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะผ่านเรื่องความรับผิดชอบ
ใช่เลยครับ เป็นปีแห่งการเผชิญหน้ากับตัวเองจริง ๆ นั่นแหละ แล้วก็อยากจะฝากคำถามให้ชาวราศีมีน ลองไปคิดต่อนะครับว่า ในปีที่ดาวเสาร์เนี่ย เขาเรียกร้องให้คุณต้องรับผิดชอบต่อตัวตนของคุณเองอย่างเต็มที่เลยนะ ขณะเดียวกัน ดาวราหูก็เหมือนจะชี้ให้เห็นเรื่องราวที่อาจจะซ่อนอยู่ในมุมมืด หรือภพวินาศของคุณ อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณจะต้องเผชิญหน้า แล้วก็จัดการมันด้วยความซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเองมากที่สุดในปีนี้